อ่ะ ที่ลูกค้าสอบถามมาว่าสนใจเอาแผ่นเราเนี่ยไปต่อเรือ ทีนี้ก็มีคำถามมาจากลูกค้าท่านหนึ่งถามว่าแผ่นเราเนี่ยถ้าไปทำเรือแล้วกลัวว่าเวลาจะขับเรือแล้วไปชนขอนไม้หรืออะไรแบบเนี้ยมันจะทะลุแตกไหม เราก็เลย ลองมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะคะอ่ะเดี๋ยวสมมุติว่าแผ่นเนี้ยคือต่อเรือแล้วแล้วก็จะมาชนกับขอนไม้อ่ะเราตีเข้าไปที่เหล็กเลยค่ะ อ่ะอีกค่ะ อีกค่ะ เอาสุดแรงค่ะ โอเคค่ะ สรุปแล้วนะคะ ผลคือว่าสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ ตัวที่สาธิตนี้คือตัว 15 มิลนะคะ โอเค มีคำถามเพิ่มเติมก็ลูกค้าติดต่อมาที่บ้านพลาสวูดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ